Made it to a new country, and this country has been on our travel list for God knows how long, probably decades at this stage.
คุณนาโอมิชาวเยอรมันได้มาเที่ยวไทยกับสามีคุณลุกชาวไอริชทั้งสองได้ลาออกจากงานมาเดินทางแบกเป้ไปทั่วโลกเป็นเวลา 2 ปีแล้วค่ะ ได้ทำ YouTube เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ชื่อช่อง Two Mad Explorer ได้เข้าพักในย่านรัชดาภิเษกและได้สำรวจกรุงเทพได้เจอบางอย่างที่น่าสนใจค่ะ
To explore Bangkok today with you guys. Right now we're actually just drinking, enjoying our caffeine.
เขาเป็นคอกาแฟจึงชอบที่เห็นร้านกาแฟสวยๆข้างทางกระจายไปทั่วกรุงเทพ ทั้งยังมีมุมขายกาแฟหน้าร้านค้าทั่วไป จึงเป็นเมืองที่หากาแฟทานได้ง่าย กาแฟไทยจะเป็นเครื่องดื่มเย็นที่ใส่นมข้นหวานอยู่ในถุงเล็กๆ เพื่อให้หิ้วไปได้สะดวก จึงเป็นการดีที่ได้สนับสนุนแม่ค้าข้างทาง เป็นการกระจายรายได้ กรุงเทพเป็นเมืองที่ทั้งสองอยากมานานแล้ว แต่สถานการณ์โควิดทำให้แผนการมาไทยต้องหยุดลง เมื่อได้มายืนอยู่ที่กรุงเทพจึงรู้สึกมีความสุขมาก กรุงเทพเป็นเมืองใหญ่แต่น่าแปลกที่สะอาด มองไปทางไหนก็เห็นแต่ความเจริญทันสมัย ทุกอย่างสะดวกสบาย มีระบบพื้นฐานที่ดี การจราจรก็เงียบ ไม่เคยได้ยินเสียงบีบแตรไล่กัน การจราจรเงียบมาก ทั้งที่อยู่ในเมือง เป็นเมืองที่มีคนอาศัยอยู่มาก น่าแปลกที่บ้านเมืองสะอาด ไม่ค่อยพบขยะ เมื่อมองลงมาจากห้องพักชั้น 14 เห็นแต่ตัวตึกที่บดบังเส้นขอบฟ้า
สถานีต่อไป สถานีพระราม 9 ประตูรถจะเปิดทางด้าน
เมื่อมีโอกาสได้ใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดิน คุณนาโอมิได้ชมว่ามีการจัดระเบียบได้ดี มีโครงสร้างที่ดี และสะอาดมากๆ คนไทยใช้บริการรถไฟฟ้าโดยไม่ผลักกัน ไม่แย่งกัน เดินเข้าไปในรถแบบดูแลกันและกัน
What Bangkok is known for. It's known for shopping, it's known for food, it's known for its nightlife, of course, as well.
เมื่อได้เดินทางไปห้างเซ็นทรัลพระราม 9 โดยรถไฟฟ้าใต้ดิน เสียค่าโดยสารเพียง 21 บาท ซึ่งเป็นค่าบริการที่ไม่แพงเลย คุณลุกได้บอกว่าเซ็นทรัลเป็นห้างสรรพสินค้าที่สวยงาม มีหลายอย่างอยู่ที่นี่ มีทุกสิ่งที่ต้องการ และอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าไอทีชื่อฟอร์จูนทาวน์ซึ่งใหญ่โต มีร้านขายของชำขนาดใหญ่ชื่อโลตัส ซึ่งคล้ายกับวอลมาร์ทในสหรัฐอเมริกา คุณนาโอมิได้เสริมว่ากรุงเทพมีห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ติดอันดับโลกใน 10 อันดับแรกด้วย และห้างเซ็นทรัลพระราม 9 เป็นห้างที่น่าสนใจ ชั้นล่างมีร้านค้าเล็กๆ เป็นแผงขายอาหารเล็กๆในห้าง ดูน่ารักดี มีอาหารขนมและผลไม้หลายอย่างให้เลือกซื้อ ดูเหมือนว่าทุกอย่างที่เราอยากทานหาได้ที่นี่ ทำให้พวกเขามีความสุขในอาหารตาและเธอยังเล่าถึงขั้นตอนการขอวีซ่าเข้าไทยว่าง่ายมาก เป็นประสบการณ์ที่ดีกับวีซ่า 45 วัน ซึ่งเป็นเวลาที่เธอพอใจอย่างมาก
The visa process as well, it was so, so easy going, very, very nice and pleasant experience. Actually, in terms of Asian country, I believe it was the most pleasant experience so far that we had. So massive plus there. It was very, very easy with the 45 days on arrival, basically. And but I believe the 45 days on arrival
เราขอขอบคุณคุณนาโอมิและคุณลุกที่อนุญาตให้ช่องสาระสารู้ทำคลิปนี้ค่ะ คุณลุกยังได้เล่าถึงการตรวจคนเข้าเมืองว่าราบรื่นใช้เวลาน้อย มีขั้นตอนผ่านเข้าไทยอย่างไม่ยุ่งยากเลย ทั้งยังได้วีซ่าอยู่ไทยได้นาน เพียงพอที่จะสำรวจเมืองไทย
Very flawless and very smooth. We just arrived, showed our passports, did a little fingerprint scan, and we were straight through and entered into Thailand very hassle-free. So that was really, really amazing.
ในฐานะผู้ใช้ YouTube ที่ต้องใช้ Wi-Fi ในการอัปโหลดและดาวน์โหลด เขาได้ชื่นชม Wi-Fi ในไทย ว่ามีระบบการเชื่อมต่อไม่ช้าและแรงเกือบทุกพื้นที่ การรับสัญญาณดีทุกที่ไร้รอยเชื่อมต่อ เขาได้อัปโหลดคลิปในที่อพาร์ตเมนต์ พบว่าความเร็วของ Wi-Fi เป็นสิ่งที่น่าประทับใจจริงๆ แพ็กเกจ Wi-Fi ที่มีขายในเมืองไทยก็ราคาถูกกว่าในยุโรป ท่านผู้ชมคะ หากย้อนไปในอดีต ถนนรัชดาภิเษกเป็นถนนวงแหวนที่สร้างขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดด้านในของกรุงเทพ ทำให้เขตห้วยขวางเติบโตขึ้น มีตลาดหลักทรัพย์ย้ายเข้ามาที่นี่ มีสำนักงานเกรด A ทำให้ย่านนี้กลายเป็นแหล่งธุรกิจสำคัญของไทย และย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน คงไม่มีใครคิดว่าห้วยขวางจะกลายเป็นย่านของคนจีนในปัจจุบัน ถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญเป็นเพียงซอยเล็กๆ ซึ่งปัจจุบันเป็นถนนสายเล็กๆ ความยาว 400 เมตร เริ่มจากแยกห้วยขวางไปจนถึงถนนประชาอุทิศ เป็นย่านเศรษฐกิจ มีร้านค้าสถานบริการคึกคัก บรรยากาศสองฝั่งถนนเต็มไปด้วยป้ายโฆษณาภาษาจีนโดดเด่นสะดุดตา ร้านขายสินค้าของคนจีน มีคนจีนเดินกันขวักไขว่ตลอดวันและตอนกลางคืน จุดเริ่มต้นในปี 2556 มีนักศึกษาชาวจีนและครูสอนภาษาจีนเข้ามาอาศัยในย่านห้วยขวางจำนวนมาก เนื่องจากใกล้สถานทูตจีนค่ะ การเดินทางสะดวกเชื่อมต่อไปถนนสายสำคัญได้ง่าย คนจีนในย่านห้วยขวางมาจากมณฑลกวางสีและยูนาน มีการศึกษาสูง พอวีซ่าหมดไม่ยอมกลับอยู่ไทยต่อเพื่อค้าขายซื้อสินค้าส่งไปเมืองจีน เมื่อการค้ากิจการดีก็ชักชวนคนในครอบครัวเดินทางเข้ามาไทยเพิ่ม มีการเช่าตึกแถวโดยให้ค่าเช่าสูงกว่าคนไทยเช่า ทำให้ร้านค้าคนจีนเปิดเต็มถนนสายนี้ คนจีนย่านนี้เข้ามาอยู่แบบไม่ถาวร ต่างกับย่านเยาวราช มาเพื่อลงทุนและกอบโกยผลกำไรกลับสู่เมืองจีน คนจีนย่านห้วยขวางส่วนมากเข้าใจวัฒนธรรมไทย และไม่ใช่นักท่องเที่ยวจีนที่มาครั้งแรก การเข้ามาของคนจีนในย่านนี้สร้างผลกระทบต่อคนไทยดั้งเดิมในพื้นที่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะทำให้ราคาค่าเช่าตึกแถวดีดตัวสูงขึ้น จนร้านก๋วยเตี๋ยวส้มตำและอาหารตามสั่งของคนไทย สู้ราคาใหม่ไม่ไหว ราคาตึกแถวสูงขึ้นหลายเท่า จนจับต้องไม่ได้ ต่างกับย่านอื่นในห้วยขวาง คนจีนในย่านนี้กล้าลงทุน โดยไม่คิดถึงความล้มเหลวของการค้าค่ะ พวกเขาคิดแต่ว่าทำอย่างไรการค้าจึงจะสำเร็จได้ เมื่อเปิดกิจการแล้วไม่ดีก็ขายไป และกล้าลงทุนใหม่ กระแสการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของย่านคนจีนในห้วยขวาง ทำให้ย่านนี้มีคอนโดมิเนียมผุดขึ้นหลากหลาย มีธนาคารแห่งประเทศจีนที่อำนวยความสะดวกแก่คนจีน โดยไม่คิดค่าธรรมเนียม กลายเป็นชุมชนจีนแห่งใหม่ ที่สร้างสีสันในแง่ของวิถีชีวิตคน เศรษฐกิจและวัฒนธรรม
Much choice. It's so convenient as well. Like this, the convenience in Thailand is just unmet. We've never experienced that anywhere else, not in our home countries, not in any country that we traveled. It's so convenient that it's nearly overwhelmingly convenient. <laughs> Like you don't know what to buy, where to go, what to do, and so on, because there's so much.
ไทยมีความสะดวกสบายเรื่องอาหารมาก จนเป็นความสะดวกมาก ทำให้ไม่รู้จะซื้ออะไร ไม่เหมือนที่อื่นที่พวกเขาเคยไปเที่ยวมา อาหารไทยเป็นอาหารชั้นนำของโลก ด้วยเหตุผลที่รสชาติไม่เหมือนที่ใด จึงเป็นที่นิยมของคนหลายชาติ คนทั้งหลายนิยมอาหารไทย และอาหารไทยมีความหลากหลาย ให้เลือกไม่มีข้อจำกัดเธอบอกว่ามีอาหาร3อย่างที่อยากทาน คือหมูกรอบ ข้าวเหนียวมะม่วง และผัดไทย คุณลุกได้เสริมว่าสภาพอากาศในไทยนั้นร้อนชื้น กลางวันจึงร้อนมาก ตลาดจำนวนมากและสถานบันเทิงจึงเปิดในตอนกลางคืน ทุกสิ่งทุกอย่างมีชีวิตชีวาในตอนกลางคืนที่นี่ เป็นเมืองที่ไม่เหมือนที่อื่น เราจะเห็นกรุงเทพสว่างไสวไปทั่วเมืองหลังพระอาทิตย์ตกดิน แต่กรุงเทพก็มีตลาดกลางวันให้เยี่ยมชม พวกเขาได้ไปตลาดท้องถิ่น ชื่อตลาดละลายซับรัชดาซอย 4 ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสถานทูตจีน เมื่อเดินเข้าไปในตลาดก็พบว่าเป็นเสื้อผ้าส่วนใหญ่ มีเสื้อผ้าขายที่ออกแบบได้หลากหลาย ดีไซน์แตกต่างกัน มีราคาคงที่ที่ไม่ต้องต่อรอง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาชอบ เมื่อเดินเข้าไปด้านในของตลาด ก็พบแผงขายอาหารมากมายค่ะ ทุกอย่างมีกลิ่นชวนชิม อาหารหลายอย่างมีสีสัน เธอเป็นคนชอบทาน ทุกอย่างจึงดูอร่อยไปหมด จนอยากจะซื้อหลายๆอย่าง ป้ายอาหารเป็นภาษาไทย มีน้อยมากที่พอเดาได้และเข้าใจได้ จึงใช้แอปแปลภาษาและแอปวิทยาศาสตร์ช่วยในการแปลว่าอาหารนั้นคืออะไร คุณลูกชอบตลาดนี้เพราะมีอะไรให้เห็นมากมาย ตลาดนี้จึงเป็นสวรรค์ของนักชิม ตลาดแห่งนี้มีแต่คนไทย ไม่มีชาวต่างชาติเลย นอกจากพวกเขาสองคน ป้ายบอกเมนูจึงเป็นภาษาไทย สิ่งที่ยากที่สุดคือการเลือกจะทานอาหารอะไรดี ตลาดแห่งนี้มีกาแฟหลายอย่าง อาหารก็หลายอย่าง มีตัวเลือกมากมาย จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะตัดสินใจลองอาหารอะไรดีได้ง่ายๆ ตลาดนี้มีการจัดการ3ส่วน คือส่วนเสื้อผ้า ส่วนอาหาร ขนมหวานผลไม้ ซึ่งน่าจะมีมากถึง 50 แผง และส่วนโต๊ะให้ทานอาหารรวมกัน โดยไม่แยกร้าน
Literally the only tourists that we've seen here in this market, and all of the signs are in Thai as well. So it's really, really nice, and it feels good to be spending some money in this market and supporting some of the local people here too.
เธอได้ซื้อชาไทยมา2แก้ว เพราะเห็นว่าดูดี ชาไทยไม่เหมือนชาที่อื่น มีฟองนมมาก และใส่น้ำแข็งละเอียด หลังจากได้ชิมชา เธอน้ำตาไหลและชะงักไป
What have we been doing our <laughs> entire life? It tastes like a black tea with milk, maybe sweetened condensed milk in there, some milk foam on the top, and neatly iced. So it's absolutely perfect. It's so beautiful. And I don't want to drink anything else for the rest of my life. This is so good. I feel like I'm gonna cry, to be honest.
ปกติคุณลุกไม่ดื่มชา ไม่เคยคิดจะดื่มชาในหลายๆประเทศ เคยลองดื่มครั้งเดียวที่ตุรกี ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่ลองดื่มชา ชาเย็นในไทยมีคาเฟอีนและมีฟองสีขาวด้านบนอยู่มาก เป็นรสชาติชาผสมกับนมข้นหวานในอัตราส่วนที่พอเหมาะ เป็นรสชาติแปลกใหม่ที่ชาชงใส่นมข้น เป็นประสบการณ์ที่ดีเพราะรสชาติชาอร่อยทีเดียว
I'm currently fighting the urge to want to buy and eat and try every single item on this market, so I'm trying to just contain my appetite to what we already have, but it's very difficult.
สวัสดีค่ะ หมูทอดกระเทียมของเราอร่อย รสหวานเค็ม อร่อยนะคะ มีกระเทียมด้วยกรอบอร่อยจ้า
เมื่อเจอแผงขายหมูทั้งสองคนดีใจและซื้อหมูที่คิดว่าเป็นหมูกรอบที่อยากทาน คุณนาโอมิได้ทานหมูกรอบที่มีกระเทียมเจียวด้วย โชคดีที่ได้ทานหมูกรอบในดินแดนหมูกรอบลือชื่อ ประเทศไทยมีชื่อเรื่องหมูกรอบ หลังจากได้ชิมหมูกรอบชิ้นแรก เธอก็ชะงักงัน
What have we been doing our entire life? I'm sorry, excuse me? How did I ever live without this? Oh my god. This is hands down, like legitimately, not because we're filming a video, but it is honestly the best pork I've ever had in my entire life. This is so good.
สำหรับคุณลุกแล้วมีความประทับใจเกี่ยวกับกรุงเทพคือ คนไทยเป็นมิตรมาก การจราจรไม่มีเสียงดัง ไม่บีบแตรไล่กัน และเป็นเมืองที่สะอาด ส่วนคุณนาโอมิชอบกรุงเทพตรงที่ผู้คนดูแลกันและกันดี ถ้อยทีถ้อยอาศัย คนไทยเป็นมิตร และเปิดใจกว้างมาก ท่านผู้ชมคะ ฟังชาวต่างชาติพูดถึงเมืองไทยและคนไทยแล้ว คนไทยทุกคนมีส่วนร่วมที่จะทำให้เมืองไทยน่าอยู่และน่าเที่ยวได้ค่ะ ความดีที่ทุกคนทำได้ง่ายๆ คือการจอดรถให้คนข้ามถนน ท่านผู้ชมรู้สึกอย่างไร เชิญได้ในกระดานคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามสาระสารู้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ